สวัสดีครับ ผมบุญโฮมเหมสันครับ เจ้าของศูนย์ เรียนรู้โคกหนองนาประจำตำบล บึงแกนะครับ ซึ่งศูนย์นี้ก็ได้รับเป็นศูนย์ก้าวหน้าของตำบลนะครับ ที่เป็น1 ใน 16ของทั่วประเทศนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย ก่อนที่จะมาเข้าร่วมโครงการนะครับ ไป ศึกษาทฤษฎีใหม่ของในหลวงครับ ก็สนใจมานานแล้วตั้งแต่ปี 2540 นะครับ ก็จริงๆก็เริ่มทำมาตั้งแต่โน้นแล้วฮะ ชุดแรกๆก็มาเริ่ม ทำคันนาก่อน มาขุดคลอง ขุดบ่อน้ำอะไรพวกนี้ฮะ เสร็จแล้วก็ได้ทำมาเรื่อยๆสัก10 ปีก็ปลูกป่าได้พอสมควรนะครับ ทีนี้ก็พอมีโครงการของ กรมการพัฒนาชุมชนมานะครับ ก็สนใจก็ <coughs> สมัครเข้าร่วมโครงการนะครับ ก็โชคดีว่าอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรได้ รับการสนับสนุนนะครับ มี CLM อยู่90 นะครับ ซึ่งอำเภอมหาชนะชัยเนี่ยมีอยู่10อำเภอเอ้ย10 ตำบลนะครับ เราก็ได้มา 9 ตำบลนะครับ ก็คิดว่าได้ เป็นศูนย์เรียนรู้ประจำตำบลแต่ละหมู่บ้าน ก็ถือว่าเป็นโชคดีของอำเภอมหาชนะชัยนะครับ ได้มาเข้าร่วมโครงการก็เพิ่งเริ่มเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ ก็มาเริ่มทำโครงการ ก็ได้พัฒนามาจนถึงปีนี้นะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าเป็นศูนย์ก้าวหน้าก็เลยต้อง มีภารกิจในการไปสนับสนุนศูนย์ CLM ข้างเคียงของตำบลอื่นอีก 8 ตำบลนะครับ แล้วก็ช่วยพี่น้องHLM ครัวเรือนโคกหนองนาเราอีก 198 ครัวเรือนนะครับ ก็ คอยประสานงาน คอยดูแล คอยเป็นพี่เลี้ยงให้กับ HLM และก็ CLM นะครับ ก็ถือว่าได้รับประสบผลสำเร็จนะครับ ที่ศูนย์นี้ก็ จะเน้นหนักเรื่องการปลูกป่าเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็จะมี ป่าที่เป็นป่าอาหาร เป็นป่า 5 ระดับ ปลูกไม้ 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่างนะครับ เราก็มี เริ่มมีรายได้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับ เราก็ปลูก ไม้ที่สามารถเป็นรายได้เป็นรายเดือนราย 3 เดือนนะครับ มีปลูกพริก ปลูกมะละกอ ปลูกกล้วยนะครับ ในบ่อเลี้ยงปลาก็มีเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งฝอยนะครับ แปลงนาก็ ทำนาอินทรีย์นะครับ ได้ไปอบรมเรื่อง น้ำหมักจาวปลวกที่กาฬสินธุ์มาก็เอามาเผยแพร่ที่อำเภอมหาชนะชัย ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จ เนื่องจากว่าปีที่แล้วเนี่ยเกษตรกรที่นี่เนี่ยเข้าใจว่าส่วนใหญ่ของประเทศได้เจอปัญหาของปุ๋ยราคาแพงนะครับ เราก็เอาน้ำหมักจาวปลวกมาทดลอง ของศูนย์ CLM ทุกศูนย์เป็นแปลงตัวอย่างศูนย์ละ3ไร่นะครับ เมื่อเกี่ยวข้าวเมื่อฤดูการเกี่ยวข้าวปีที่แล้วนะครับ เราก็มีค่าเฉลี่ยของข้าวที่เราใช้น้ำหมักจาวปลวก โดยไม่ใช้สารเคมี ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ได้ต่ำสุดเนี่ยไร่ละ 800 กิโลกรัมนะครับ สูงสุดนี่ก็ 1 ตันก็อีก200กิโลกรัมนะครับค่าเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ1 ตันต่อไร่ที่เราทำกันนะครับปีนี้ก็จะขยายผล เนื่องจากว่าปุ๋ยก็แพงมากขึ้นอีกเป็นเท่าตัวนะครับก็ได้เริ่มอบรมพี่น้องเกษตรกรแล้วก็พี่น้องครัวเรือนโคกหนองนาเราก็ตั้งกลุ่มการทำข้าวอินทรีย์โดยการใช้น้ำหมักยาวปลวกปีนี้ก็จะขยายผลไปทั้งอำเภอนะครับก็คิดว่าจะพยายามขยายผลไป HLM ของครัวเรือนอำเภออื่นๆด้วยซึ่งรวมแล้วก็อำเภอจังหวัดยโสธรเนี่ย มีทั้งหมดอยู่ประมาณเกือบ800ครัวเรือนนะครับซึ่งเราจะขยายผลตัวนี้เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องเกษตรกรข้างเคียง ในแต่ละพื้นที่นะครับ ก็คิดว่าโครงการนี้เป็นประโยชน์มากนะครับ ทำให้พี่น้องเกษตรกรพี่น้องโคกหนองนาเราเนี่ยมีรายได้ทั้งปีนะครับ หลังจากทุกท่านครัวเรือนได้มาร่วมโครงการนี้ก็มีรายได้มีกิจกรรมทำในแปลงของตัวเองทั้งปีนะครับโดยเฉพาะ พืช อายุสั้นแล้วก็พวกปลาที่เราปลูกไอ้ที่เราเลี้ยงกันในบ่อปลานะครับแล้วก็มีพวกสัตว์เลี้ยงที่เห็นเป็นรูปธรรม ก็จะเป็นเราเลี้ยงหมูป่านะครับเราใช้พืชผัก กล้วยอะไรพวกหลายทั้งหมดเนี่ยเป็นอาหารปลูกหญ้าให้เป็นอาหารนะครับก็ประสบผลสำเร็จด้วยดีครับ ในปีนี้เองที่กำลังทำโครงการอยู่ของศูนย์ CLM ทั้ง 9 ศูนย์นะครับได้ตกลงกันว่าเราจะทำเป็นตลาดเพื่อรองรับผลผลิตจากครัวเรือนที่กำลังเริ่มมีผลผลิตมากขึ้นแล้วนะครับโดยการจัดตั้ง ตลาดต้นแบบ เป็นตลาด CLM ซึ่งที่ศูนย์ผมเนี่ย เราตกลงว่าเราใช้ชื่อ Home D นะครับเพราะว่า Home ภาษาอีสานนี่แปลว่าการรวมเพราะนั้นดีก็คือดีอยู่แล้วนะครับคือรวมสิ่งดีๆของพวกเรา พี่น้องเกษตรกรและพี่น้อง ครัวเรือนพวกหนองนาเรามาขายผลผลิตที่นี่นะครับอาจจะประมาณสัก2 อาทิตย์ครั้งหนึ่งนะครับเราก็เตรียมพื้นที่ตลาดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับได้เปิดตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็กำลังเริ่มที่จะรวบรวมผลผลิตแล้วก็มาขายกัน2 อาทิตย์อาจจะเป็นวันใดวันหนึ่งเราก็นัดกันมาขายนะครับซึ่งวันที่เปิดตลาดก็มีผลผลิตจากครัวเรือนมาเยอะมากครับก็หมดภายในวันเดียวมีพี่น้องในชุมชนสนใจมากนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางกรมการพัฒนาชุมชนที่ให้การสนับสนุนแล้วก็คิดว่าอันนี้อยากจะให้ขยายผลสู่ แปลงครัวเรือนให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าคิดว่าเป็นประโยชน์และเป็นทางรอดของครัวเรือนเราของเกษตรกรพี่น้องเราครับ
60 ปีกรมการพัฒนาชุมชน ร่วมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตน มุ่งช่วยคนพ้นทางอับจน สร้างชุมชน